สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ตามสัญญาเนาะว่าใครที่ร่วมกดไลค์เพจ NuNimo's Beauty Diary แล้วก็ร่วมแชร์รูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล Laneige BB Cushion นะคะ ที่นิ่มบอกไปไว้ว่าจะแจกทั้งหมด 3 รางวัลด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยว่าผู้โชคดีเป็นใครนะคะ ก็รายชื่อผู้โชคดีนิ่มใส่ไว้ในกล่องนี่เรียบร้อยแล้วเขย่าด้วย ก็เดี๋ยวมาจับกันเลยละกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ทั้ง 3 ท่าน มาเลย จุ๊บจุ๊บ ท่านแรก ท่านแรก มาค่ะ 1 ชิ้น คลุกอีกทีนึง ชิ้นนี้ละกัน มาดูกันค่ะว่าท่านแรกเป็นใครนะคะ แตนแตน คนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนิ่มประกาศชื่ออีกทีหนึ่งคุณบัคอภินานะคะ ก็อันนี้คนแรกที่ได้รับ Laneige BB Cushion ไปแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเอาออกไปเลย ก็ 3 รางวัลที่นิ่มได้บอกไปตั้งแต่แรกว่าถ้าเกิดรายชื่อซ้ำเพราะว่าแต่ละคนอะมีสิทธิ์ลุ้นแบบ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ มีหลายรายชื่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าจับได้ อีกก็จะให้แค่รางวัลเดียวเนาะจะได้แบ่งๆกับเพื่อนๆบ้างนะคะก็เดี๋ยวมาดูคนที่2กันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เอาไหนดี คนที่2ออกมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมมาดูกันเลย ใครเอ่ย คนนี้นะคะ ไม่กล้าอ่านอะไอซี่นัตตาชาปะ ก็เดี๋ยวลองประกาศนะคะเดี๋ยวลงประกาศให้อีกทีนึงแต่คนที่2ผู้โชคดีก็คือคนนี้นะคะ ท่านสุดท้ายแล้วนะ ลุ้นกันอยู่หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกัน ท่านสุดท้ายจะเป็นใครนะคะ คุกคุกคุกอีกทีนึง เอาไหนดี อันนี้ละกันนะ ท่านสุดท้ายออกมาแล้วค่ะใครนะตื่นเต้นจัง ตึ๊บตึ๊บ อ้าวคุณต้องนะคะคนนี้เป็นผู้โชคดี คนสุดท้ายของเรา ก็ ยังไงใครที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเพจนี่จะมีให้ร่วมเล่นเกมกันอีก บ่อยๆแล้วก็จะแจกของรางวัลที่นิ่มได้รับมาอีกนะคะก็ยังไงก็ติดตามที่เพจด้วยละกันเนาะยังไงวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ